สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถ หัวลาก 10 ล้อ 2 เพลา Hino Victor เครื่อง 344 แรงม้า จดทะเบียนปี 2565 นะครับ รถสภาพสดใหม่น้องๆป้ายแดงนะครับ ยางอะไหล่ยังเต็มอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้แท็กซี่สวยนะครับ ตลอดเส้น ระบบเบรกแห้งนะครับ ราคาขาย 2,250,000 บาท สนใจเข้ามาดูรถ คุยกันหน้างานได้นะครับ ช่องทางการติดต่อ 094-282-4193 ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม